มาสด้าดึงกลุ่มทุนใหญ่ เปิดโชว์รูมมาสด้าครบวงจร ดูแลลูกค้าย่านนวนคร มาสด้าเซลประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์ทาราชิ มิอุระ ประธานบริหาร จับมือกลุ่มอาปิโกไฮเทค เปิดโชว์รูมแห่งใหม่ บนทำเลศักยภาพใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ปทุมธานี ภายใต้การบริหารงานของบริษัทเอเบิลมอเตอร์สจำกัด ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ภายใต้แนวคิด เพราะทุกความสุขของลูกค้าเราพร้อมดูแล ซึ่งนายใหญ่ของ Mazda มั่นใจอย่างยิ่งว่า การเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่นี้ จะมีลูกค้ามาเข้ารับบริการอย่างต่อเนื่อง และจะสามารถส่งมอบบริการที่ประทับใจ และตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ครับวันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้เปิดตัวโชว์รูมแห่งที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของ Mazda ในประเทศไทยนะครับคือ Mazda Able ในย่านนวนครนะครับ เรายังคงยึดหลักให้ศูนย์บริการและก็โชว์รูมขายของเรารวมถึงศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับสามารถรองรับลูกค้าได้เป็นการให้บริการแบบ one stop service เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะ ยึดมั่นนะครับในการสร้างมาตรฐานของโชว์รูม Mazda โชว์รูมและศูนย์บริการ Mazda นะครับในประเทศไทยนะครับและทยอยขยายเครือข่ายของ Mazda เพื่อให้ครอบคลุมความต้องการในการให้บริการกับลูกค้า Mazda ทั้งประเทศนะครับ Mazda Able เนี่ยเป็น บริษัทในกลุ่มของ Apico High-Tech นะครับซึ่งเป็นผู้คร่ำวอดในลงในวงการรถยนต์นะครับในอุตสาหกรรมรถยนต์ Apico High-Tech เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับรถยนต์ Mazda นะครับในโรงงาน Auto Alliance ประเทศไทยนะครับที่จังหวัดระยองนะครับเป็นโรงงานของ Mazda ที่เราผลิตรถหลากหลายรุ่นนะครับที่จำหน่ายในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น One Stop Service ของ Mazda นะครับเราลงเราคงคิดว่าเราเชื่อมั่นในมาตรฐานของศูนย์บริการนะครับแล้วก็มาตรฐานของการให้บริการแบบ One Stop Service นะครับที่จะมีในศูนย์บริการและโชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางานเปิดตัว Mazda Able ในวันนี้ครับ
จุดเด่นของ Mazda Able นวนครนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น อ่า location ของที่ Mazda Able นวนครค่ะ ก็คือเป็นที่เดียวที่ถนนพหลโยธิน ใช้เครื่องมือเองแล้วก็ลงทุนในเครื่องมือที่ทันสมัย อย่างเช่น เราเป็น one stop service มีทั้งศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง แล้วก็มีศูนย์บริการซ่อมรถ แล้วก็มีอะไหล่กับรถใหม่ค่ะ ชวนลูกค้าทุกคนนะคะมาร่วมใช้บริการค่ะที่ Mazda นวนครค่ะ ทีม Able Mazda นวนครนะคะ ก็มั่นใจในแบรนด์ Mazda ค่ะ เพราะว่าพวกเราเน้นในการบริการลูกค้าที่อยู่ที่นวนครกับปทุมธานีค่ะ ก็เชื่อมั่นว่าลูกค้าที่ใช้รถ Mazda อยู่ค่ะ ก็จะยัง volume ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็อยากให้บริการลูกค้าเข้า มาที่ บี พี แล้วก็ที่ ศูนย์บริการค่ะ ใช้งานศูนย์บริการที่นี่ค่ะ เพราะว่าของ Able เองเราจะเน้นด้านบริการหลังการขายค่ะ ให้ลูกค้าค่ะ